ทุกคนเชื่อเรื่องนี้ไหมคะ กรรม กรรมที่เราทำและส่งผลไปยังลูกเราได้ ผลของกรรมเกิดจากการกระทำ กรรมบางอย่างตกมาถึงลูกของเราได้ คุณเชื่อเรื่องนี้ไหมคะ ไปเจอคลิปของหมอปลาคลิปหนึ่งนะคะ เล่าเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีมาก และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีมาก ทุกคนไปฟังคลิปนี้ก่อนค่ะ
วันนี้ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง กรรม บาง การกระทำ ถึงแม้เราอะครับ ไม่ได้ทำกรรมนั้น แต่ อาจจะต้องมีคนในสายเลือด หรือคนที่ผูกพันเนี่ย ต้องรับกรรม เรื่องนี้ ผม เคยช่วยเหลือครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่ฉะเชิงเทรา เรื่องมันมีอยู่ว่า ผัวเมียคนนี้ อยู่ด้วยกันมานาน แต่พฤติกรรมของสามีเนี่ย จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนก้าวร้าวและชอบทำร้ายภรรยาตัวเอง หลังจากนั้นเนี่ยสามีตัวเองครับไปมีภรรยาน้อย แต่ช่วงที่มีภรรยาน้อยเนี่ยเกิดเหตุการณ์ ไม่คาดคิดขึ้นมา มีอยู่ว่า มีชะนีอะครับมีชะนีเนี่ย ไปกัดภรรยาน้อย ซึ่งตัวของสามีเนี่ย โกรธชะนีมาก ก็เลยมีการเอาเชือกอะพี่จ๋า รัดคอชะนี จนชะนีอะตุย แค่นั้นยังไม่พอครับ ก็มีการเอาชะนีตัวเนี้ยมาถลกหนัง เพราะว่าโกรธที่ชะนีตัวเนี้ย มากัดภรรยาน้อย แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ไม่นานครับ ภรรยาหลวงเกิดการตั้งท้อง ภรรยาหลวงเกิดตาการตั้งท้องไม่เกินสามเดือนครับพี่ สามี ตุย โดยมีคนเนี่ย มาตุยสามีจนสามีตัวเองเนี่ยตุย แต่เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น หลังจากที่ภรรยาหลวงคลอดลูกขึ้นมา พี่เชื่อไหม ตอนแรกเกิดเนี่ย ลูกก็เหมือนเด็กปกติทั่วไป แต่พอได้ประมาณ สี่ถึงห้า ขวบครับ พฤติกรรมลูกเปลี่ยนไปพี่ กล้าวร้าวเหมือนสามีตัวเอง ชอบตีแม่ และสิ่งที่มันน่ากลัวคือ พฤติกรรมของลูกชายตัวเองครับ ชอบปีนต้นไม้ และร้องเหมือนชะนี และขาแข้งเนี่ยหักหลายหักพอพอปีนต้นไม้ไม่นานบางทีก็ตกต้นไม้จนขาแข้งหัก พี่เห็นไหมพฤติกรรมเหมือนชะนี ที่พ่อเนี่ยเคยไปตุย อารมณ์เกี้ยวกราด เหมือนพ่อ พี่เห็นไหมว่า วิญญาณพ่อ ไปไหนไม่ได้ ต้องมารับกรรมกับลูกที่เกิดจากสายเลือดตัวเอง ลูกตัวเองไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยแต่ต้องมารับกรรมทั้งพฤติกรรมเหมือนพ่อ การกระทำเหมือนชะนีที่พ่อเคยตุย ทั้งๆที่เมียหลวงเนี่ย ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการที่สามีตัวเองอ่ะพี่ ไปตุย ชะนี เข้าใจไหม ผมบอกแล้วว่า กรรมบางกรรม คนรับกรรมไม่ได้กระทำครับ แต่เป็นคนในสายเลือดที่ทำก็เหมือนเคสนี้ครับลูกไม่รู้เรื่องรู้ราวภรรยาหลวงไม่รู้เรื่องรู้ราววันหนึ่งเกิดลูกขึ้นมาลูกต้องมารับกรรม เหมือนกรรมที่เคยทำกับชะนีและตัวเองทำกับภรรยาไว้ อย่าคิดนะว่า เราทำ กรรมนี้ไว้เรารับคนเดียว ไม่ใช่ คนในสายเลือด ต้องเป็นผู้รับกรรมนี้ด้วยครับพี่ ดีที่สุดครับ อย่าสร้างเวรสร้างกรรมเรื่องที่ผมเล่าเนี่ย มันคือเรื่องจริง ที่ผมช่วยเหลือครอบครัวนี้ครับ
ค่ะ แล้วถ้าถามเราว่าเราเชื่อเรื่องนี้ไหม เราเชื่ออย่างสนิทใจเลยนะคะ แล้วไม่ปฏิเสธว่ากรรมมีอยู่จริงและกรรมเกิดจากการกระทำของเรา เรามีอยู่เคสหนึ่งนะคะ จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง แชร์เป็นประสบการณ์แล้วกันนะคะ ก็คือว่า ไปดูในดวงชะตาของ ดวงของคนคนหนึ่งแล้วกันนะคะ เขาเลิกกับสามี สาเหตุที่เลิก ก็คือว่า ผู้ชายเขามีผู้หญิงหลายคน แล้วผู้หญิงเนี่ย ก็อยู่ด้วยไม่ได้ ก็ขอเลิก แล้วก็มีลูกติดด้วยกันสองคนนะคะ พื้นฐานของดวงชะตาของผู้หญิงคนนี้นะคะ ปรากฏว่า ตกคู่ครองปัตตานีเนี่ยเป็นอุบาท คำว่าอุบาทนะคะ คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เป็นคู่อุบาท อาจจะมีเล็กมีน้อย หรืออาจจะได้คู่ไม่ดี คู่ครองอาจจะติดการพนันติดเหล้าหรือสิ่งอะไรที่ไม่ดี ถ้าไม่ติดการพนันติดเหล้าก็จะติดผู้หญิง หรือคู่ครองอะไรที่ไม่ดีนะคะ คำว่าอุบาทก็คืออุบาทเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคู่ครองตกอุบาทเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ดีเลย แต่โชคยังดีนะคะ ดวงของผู้หญิงคนนี้มีลูกมาสองคนได้ลูกนะคะ ลูกนี้ได้อุปถัมภ์เป็นลูกที่ดีนะคะ อุปถัมภ์ยังโชคดี ทีนี้มาตรวจดูดวงชะตานะคะ ลูกของผู้หญิงท่านนี้ที่เลิกกับสามีไป สามีคนนี้เขาเจ้าชู้มาก มีผู้หญิงหลายคน เราก็เลยไม่ได้คิดว่าจะดูนะคะ จนถึงวัยวัยหนึ่งนะ ที่สามารถดูดวงชะตาของเขาได้ก็คือ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูเลยนะคะ ก็อยากรู้ว่าดวงคู่ครองของเขาเป็นยังไง ทุกคนเชื่อไหมคะ ทั้งสองคนเนี่ย คู่ครองไม่ดีทั้งคู่เลย มันอาจจะเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตของเขาก็ได้นะคะ แต่มันก็นึกย้อนไปไม่ได้ว่าเขาทำกับผู้หญิงยังไงบ้าง ผลที่ได้รับมันตกมาถึงลูกของเขาหรือไม่ สิ่งเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่คาใจ และก็ได้เตือนสตินะคะ ในการมีคู่ครองของคนที่รู้จัก คู่ของคนแรกที่ได้เป็นคู่มหาโจร เป็นคู่ไม่ดีเลย มหาโจรนะคะ คำว่ามหาโจรเนี่ย คือเขามาเกาะเรา มาอยู่กินกับเรา โดยเราเนี่ยหาเลี้ยงเขา หรือเขาไม่ทำงานเลย ตอนแรกอาจจะทำงานอยู่ๆไปเนี่ย เขาก็มาเกาะเรา หรือเขามาอาศัยเรานั่นเอง คำว่ามหาโจรคือเราต้องเสียทรัพย์อะ เข้าใจไหมทุกคนคู่ปัตตานีอะคู่ครอง ถ้าได้คู่มหาโจร อีกคนนะคะ ก็ตกอุบาท อย่างเงี้ย คือเป็นคู่ที่ไม่ดีเลย เราก็ให้อธิษฐานเอานะ ถ้าอยากได้คู่ที่ดี ก็สร้างกรรมใหม่ที่ดี คำว่าดวงให้รู้ว่าดวงชะตาของเราเป็นแบบเนี้ย และให้รับมือมันยังไง ว่าการดูคู่ครองอ่ะ บางอย่าง เราก็ไม่สามารถที่จะฝืนดวงชะตาได้ แต่เราสามารถสร้างกรรมดีใหม่ เพื่อที่จะให้ดวงชะตามันไม่เป็นตามที่กำหนดอย่างที่ดวงชะตากำหนดได้ เราสามารถที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ด้วยตัวของเราเอง โดยที่ไม่ยอมก้มกับดวงชะตาที่มันเป็นอยู่ เราก็พยายามที่จะแนะนำในทางที่ดีนะคะ ถ้าเกิดมีคู่แล้ว ถ้ารู้ว่าเป็นแบบเนี้ย ก็ขอให้ระวังในการเลือกใช้ชีวิตคู่ดูที่ตัวเราเองด้วย ไม่ใช่ว่าดูที่คู่ครองอย่างเดียว เราก็เป็นส่วนหนึ่งของการเข้าไปมีชีวิตคู่ของคู่คนนั้นด้วย เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราก็เลยมา เอ๊ะ มันเป็นแบบนี้กับดวงชะตานี้จริงๆนะคะ เพราะดูมาจากคนเป็นแม่ที่ถูกผู้ชายคนนี้ทิ้งไป คู่ครองปัตตานีเขาตกอุบาท เขาก็ได้คู่ที่ไม่ดีก็ต้องเลิกหย่าร้างกันไปนะคะ แล้วผลที่สะท้อนออกมาที่เขาเจ้าชู้ มีผู้หญิงหลายคนอะไรที่ทำให้ผู้หญิงเสียใจเสียเงินเสียทองกับเขาเนี่ย แล้วทุกอย่าง มันตกมาที่ลูกของเขาหรือเปล่า ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่อยากนึกถึงถึงตรงนั้นนะคะ เพียงแค่มองว่าดวงชะตาคู่ครองปัตตานีของคุณนะคะ มันตกอุบาท มันตกมหาโจร มันไม่ค่อยดี เพราะเราจะได้คู่ครองที่ไม่ค่อยจะสมหวัง มันอาจจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งมา แต่มันอาจจะเสียอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการสร้างกรรมดีใหม่ ถามว่าเมื่อถึงเวลาโชคชะตาฟ้าลิขิตเราไม่สามารถที่จะฝืนดวงชะตาของเราได้ ก็ขอให้ยอมรับ แล้วก็ทำกรรมดีสร้างกรรมดีใหม่ อย่าไปทำอะไรที่มันเพิ่ม หรืออะไรที่มันผูกมัดในสิ่งที่ตอกย้ำในโชคชะตาของตัวเองว่า เราไม่ดีเราเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้ขอให้อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง และเราเชื่อแบบนั้นนะคะว่า กรรมดีที่เราสร้างใหม่เนี่ย มันสามารถที่จะลบล้างในสิ่งที่มันเป็นโชคชะตาที่ถูกกำหนดมาแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะสร้างกรรมดีใหม่เพื่อที่จะให้มันเนี่ยดำเนินต่อไปได้ โดยที่เราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ เราสามารถปล่อยวางมันไปได้ สามารถ ดำเนินชีวิตต่อไปได้โดยไม่ยึดติดในสิ่งตรงนี้ เพราะทั้งชีวิตเราไม่ได้มีอยู่แค่นี้ เรายังมีทุกอย่างที่มันยังมีให้เราอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องคู่ครองถามว่า พอมีลูกแล้วเนี่ยสามารถที่จะตกมาถึงลูกได้ไหม เราขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำของพ่อและแม่นะคะ สามารถส่งผลมาถึงลูกเราได้ นะคะ ใครไม่เชื่อ แต่เราเชื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อ ความศรัทธาค่ะ กับช่องMaMaNeeคชศาสตร์ค่ะ ถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ